งานที่คาดหวังการวางแผนเซตระบบ HR แต่เราไม่มีประสบการณ์มาก่อน เราจะมีการเตรียมตัวในการสัมภาษณ์และตอบอย่างไรได้บ้าง ไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนนะ ถ้าไม่เคยทำมาก่อนเลยต้องต้องอ่านหนังสือ ต้องเขียนเลยล่ะ ต้องเขียนเลยล่ะว่า ในระบบ HR ที่จะต้องทำเนี่ย ที่ตำแหน่งใหม่ที่จะต้องไปทำเนี่ยครับ หน้าที่หลักๆอ่ะไอ้ระบบที่ว่าเนี่ยเขาจะดูอะไรบ้าง เขาอยากรู้เรื่องอะไรต้องเตรียมเหมือนกันนะ หลักๆผมแนะนำว่าไปดูที่ job description ที่เขา ใส่ในประกาศรับสมัครงานนะครับ ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นตัวที่อ่านได้ได้ดีที่สุดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ต้องเตรียมเรื่องพวกนั้นไป แต่สิ่งที่จะเสียเปรียบคนอื่นก็ตรงที่ว่า ถ้าเราอ่านไปเราไม่เคยทำเนี่ย เขาอาจจะจี้จุดไปที่ว่าปัญหาที่เคยเจอ ตรงนั้นน่ะ มันทำให้เราต้องเตรียมตัวเยอะขึ้นว่าไอ้เรื่องพวกเนี้ย เขาเคยเจอปัญหาอะไรกันมาบ้าง ผมว่าสมัยนี้ต้องไปเตรียมข้อมูลน่ะ อาจจะต้องไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตสำหรับคนที่ไม่เคยทำมาก่อนนะ บางทีต้องไปหาให้มันให้มันให้มันเพิ่มขึ้นน่ะ ให้มันหนักขึ้นกว่าคนอื่นนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ย ถ้าเราตอบได้แค่ผิวๆอ่ะ เขาก็จะไม่มั่นใจไงว่า พอรับเราเข้าไปทำแล้วเนี่ย จริงๆแล้วเราจะทำได้หรือเปล่า นี่แหละ อันนี้คือประเด็นเรื่องสำคัญมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเตรียมตัวยังไง หนึ่ง ไปดูที่ job description ที่เขาประกาศงานนะครับว่าเขาคาดหวังอะไร คาดหวังแค่ไหน การวางแผนเซตระบบ HR มันมีประมาณไหน แล้วก็ไปเตรียมตัวเรื่องนั้น ไปอ่านหนังสือเรื่องนั้น ไปหาข้อมูลเรื่องนั้นจากอินเทอร์เน็ต ถ้าเป็นไปได้รู้ได้ถึงขั้นที่ว่าคนที่เคยทำมาก่อนเขาเจอปัญหาอะไรมาบ้างได้ยิ่งดีนะครับ แล้วก็มายำยำยำเขียนเขียนเขียน เพื่อที่มันจะได้ออกมาเป็นคำพูดของเรา ถ้าถ้าเขาเลือกเราเข้าไปจริงๆเนี่ย แสดงว่าเขามั่นใจว่าเราทำงานได้แล้ว เราเองเราก็ต้องมั่นใจตัวเองนะครับ ว่าเข้าไปแล้วเราจะทำงานตำแหน่งนั้นได้นะ